สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวัน
วันนี้เราซื้อของเล่นมาสองอัน
เราของเล่นกัน
เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรกัน
ไปดู
เราจะแกะแล้ว อันนั้นคือน้ำที่เอาไว้นั้นอู้อันนี้ของไอบรรทุก
โอ้เป็นไข่ใช่ไหมคะ
เป็นขูดเลยครับ
แล้วของน้องมินล่ะ
ขอแกะนี้เลยละกัน โอ้โห
ว้าวเป็นรูปอะไรคะไหนขอดูใกล้ๆ
ของมินซีอ่ะต้องใช้น้ำหยดกับไอ
ใจ ของไอด้วย
โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะมาให้เด็กๆแกะกันดู
ของไอต้อง
โอ้ยแกะให้หมดเลย
มันต้องขูดหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่
สงสัยอันนี้มันขูดแล้วก็อันนี้หยดน้ำบ่อยๆๆแบบนี้ สีฟ้าแรงสู
เอาของพี่ไอเป็นไข่ไข่อะไรน
ไข่
ไข่ไดโน
ะไข่
ไดโนเสาร์
เสาร์
ไดโนเสาร์อ่ะขูดเลย
ต้องใช้น้ำก่อน
ใส่น้ำใส่น้ำ ใส่น้ำ
ต้องขูด ของมินซี ขูดน่าจะเป็นตัวอะไรไม่รู้ของไอเป็นไดโนเสาร์
เรามาลุ้นกันว่า จะได้ตัวอะไรกัน
ขอจุ่มก่อนจุ่มเลย ของไอ น่าจะขูดง่ายหน่อยเพราะไม่ใหญ่เหมือนของมินซี นี่ไอแกะได้ เยอะแล้ว ไอเจอข้างในขาวด้วยอุ้ยขาอะไร
เฮ้ยเหมือนเจออะไรอ่ะเฮ้ยแข็งแข็ง
เฮ้ยของมินซีเจอแล้วไอ้ก็เจอแล้ว เฮ้ยนี่ไอไอเจอแล้ว
ใส่น้ำเยอะๆเลย
ของมินซีน่าจะมีหลายตัว
ไอรู้ได้ไงว่าต้องใส่น้ำคะ
ก็มันจะแกะง่ายไม่งั้นมันแกะยาก
โอ้ของพี่ไอนี่เริ่มมองเห็นละ
ตัวอะไรตัวสองเลย
ดูซิว่ามันเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่า
แกะต่อไป โอ้ยมันแกะยากจัง
นี่
ใช้มือแกะไปเลย
ว้าว มีไดโนเสาร์ขอดูหน้ามันหน่อยคลอดออกมาแล้วนะคะไดโนเสาร์ตัวนี้สีส้มพันธุ์อะไรลูก
ยังไม่ได้เลย
อืม ไดโนเสาร์นะ
ขอดูหน้ามันหน่อย
นี่มัน
โอ้พันธุ์เนี่ยอะไรแม่จำชื่อไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วแม่
เฮ้ยของมีมีหลายอันเลย
อะไรนะพันธุ์มีนออ่ะ
ของไอ้น่าจะมีอีก
นี่พันธุ์มีนอ
ของไอ้น่าจะมีอีกหรือเปล่าของ
จำชื่อไม่ได้ หน้า หน้ามันเหมือนแรดเลยใช่ไหมลูกเนี่ยมีนอ
อืม
มาดูซิของมินซีมาแล้วของมินซีเป็นตัวอะไร
อุ้ยสวยมินสวย
ว่าของพี่ไอไม่มีแล้วล่ะลูก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
ได้เพชรหรือเปล่า
เฮ้ย สวย เฮ้ย
ไหนคะ
อุ้ย
โอ
สวยมากเลย
้ ไหนสิเอามาวางดูสิ
นี่สวยสวย
ว้าว
มันคือเพชร
มันคือเพชรของมินมีหลายอันมากเลย
ของไอน่าจะมีอันเดียวมั้ง
ใช่ของพี่ไอน่าจะมีอันเดียว ของมินแม่ว่าน่าจะมีสามอันอะ
ใช่ชัดเจน แต่จะขูดต่อ อุ้ยขอช่วยขูดนะ
ไม่ต้องช่วย
นี่ออกได้แล้วทุกคน ของมินซี
อุ้ยออกมาแล้ว
อืม
เย้
นี่ของมินอีกอันหนึ่ง
ได้เพชรมาสามอันนะคะ เป็นเพชรสีฟ้า สีขาว แล้วก็
เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะจบเลยนะ
สีฟ้าอ่อนกับฟ้า
ก็มี สีน้ำเงินอยู่ข้างในใช่ไหม โอเค
แต่ไม่รู้มันจะมีอีกหรือเปล่า
ของน้องมินน่าจะไม่มีแล้ว ของพี่ไอก็น่าจะไม่มีแล้วนะคะ
อันนี้
ไม่มีแล้ว
ซื้อไปที่ร้านสิบบาทที่ไหนนะแม่
ทามินอน
นี้
ทเวนตี้วัน
สิบบาท
อ่าไหนเอากล่องไหนเอากล่องของน้องมินมาดูสิคะ นี่กล่องของพี่ไอ
ขาดกับนี้เหลือแล้วครับ
<laughs> นี่ของพี่ไอนะคะ เป็นกล่องไดโนเสาร์
มันมีแค่ตัวเดียว
แกะออกมาแล้วก็เป็นตัวนี้เลย
แล้วมันก็มีตัวนี้ด้วย
ส่วนของมินซี เป็นกล่องรูปหัวใจ แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลย
สองสอง
เด็กๆสนุกไหมคะ
ส นุกค่ะ
อ่า เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเก็บของกัน บอกลาเพื่อนๆหน่อยค่ะ
No! Bye bye.
ดีครับ สนุกมากจะเล่นต่อ